อ้าวสวัสดีครับผมมื้อนี้วัน จันทร์นะครับ วันที่หนึ่งมันมาน้ำกันครับผมเนาะม่วนคือเก่าครับผมสำหรับเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับผมเนาะสำหรับวันจันทร์วันที่หนึ่งนะครับผม นี่แหละสุดยอดนะครับผม มื้อนี้จะไม่เฮ็ดเป็นเมนูพล่าเนื้อหรือย่างก้อยนะครับ นี่ เอาแบบ ขมๆเด้อ มาเนี่ยผมมาตอนบรรยากาศวันที่หนึ่งครับผม คือคืนเต็มสูบครับผม แบบนี้แบบผมนะครับ อันนี้ผมจะให้เป็นสองชุดนะครับ นี่ อ๋อจังสันละสเต็ปมันก็จังสี่แล้วครับผม มันเหมือนแต่เสาแล้วครับผม เป็นพล่าเนื้อหรือย่างก้อยนะครับสำหรับ เริ่มจะลอยล้อแล้วครับสำหรับมื้อนี้เปิดวันเปิดร้านเดียวนะครับ ร้านเบาเอเพิ่นหยุดนะครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับเนาะสาขาสองนะครับเนาะ นี่ มา ไปสองชุดนะครับผม แบบขมนะครับ นี่ ใบมะกรูดลงไป หอมรวม แหน่แขก ซอยก็ได้ หรือเอาแบบ ตำหรือปั้นนี่ ใส่สีความสดความงามนะครับเนาะ มาเลย นี่ ทายพร้อม เฮ็ดขายพร้อมทายพร้อมนะครับผมเนาะ นี่ว่ากันเนาะครับเนาะ ไปเสร็จเรียบร้อยครับผมพล่าเนื้อและย่างก้อยครับผมแซ่บๆครับกล่องมอสิบสองนะครับผม เปิดแปดโมงปิดบ่เกินบ่ายสามนะครับเด้อ นี่ นะครับผมเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูพล่าเนื้อ ติดมัน มากแบบใดบอกแบบใดผมบอกผมบอกว่าว่าสั่งมาครับผมจัดไป